นี่นะฝนก็ตกนะทุกคน ลงดอก อ่ะกี่โมง บ่ายโมงหกนาทีนะ ตกข้างหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอาจจะไปถ่ายข้างหน้าบ้านนะ เดี๋ยวไปถ่ายก่อน นี่ทุกคนหน้าบ้าน ตกสักทีจากที่ไม่ได้ตกนะ แต่ว่ามันก็ตกเมื่อวานก็ตก นู่นโชคอยู่ข้างในนะ หนักอยู่หนักอยู่ เอาเอารองไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวไปถ่ายขนมแป๊บนะ นี่เมนทอสแบบไอ้เนี้ย เออ แบบนี้เลย แล้วก็ชาเย็น อ่ะ กินชาเย็น อ้าว มันเริ่มแรงแล้ว อืม เนี่ย เริ่มแรง แล้วก็ นี่หนังตะลุงนะ แล้วก็บันบัน บันบัน สิบบาท แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เมื่อวานซื้อมาสองห่อนะ แต่ว่ากินไปแล้วห่อหนึ่ง ก็คือสามสิบบาท เมนทอสสิบบาท อันนี้สองอันสิบบาท แล้วก็อันนู้นสิบบาท ก็รวมเป็นสามสิบ เค อ้าว นี่เหลือตังอยู่สิบบาทด้วยนะ นี่ อุ้ย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนไปแล้วนะ